คิดฮอดวะคิดฮอดกันแล้วกอดกัน น้องมาลาไปกอดแม่ย่าแล้ว
หายแล้ว
มาลาให้อีกแล้วพระเจ้าค่ะ
ให้ <laughs>
คิดฮอดแต่เนาะบ่ได้เจอกันโดน พอความรู้สึกคล้ายๆคือกันกับอันถ้าคนที่อันห่างหายกันโดนมาอันเจอหน้าเจอตากันเนาะ ความรู้สึกของเพิ่นคล้ายๆคือแบบนั้นเลย คล้ายๆผู้กระเจ้าพลัดพรากจากกันมาโดนเนาะ เพิ่นพามาเล่น อ๋อขนมมาเพิ่น บ่ได้มาหลายปานใด
แล้วแกตาเลียว ที่ข้างนอกที่ยังแกตาเลียวชนนึกตรงมออะไรยังไอ้เราเจอที่เด็กที่แกตาเลียว
ให้คนละสองถุงเลย เอาให้เฮ้ยผู้ใหญ่ก่อนเนาะ
เอา
เอาขนมมา
เนี่ย เนี่ยว่าจะเจ้าเราเจลาชนเนี่ยก่อย
อันนี้
เราไอ้อ๋อนี่
เอ้ยบ่ต้องอาย อายเคยเห็นกันอยู่
เอาแกเหนียวยังไง
อาย เอาให้มาลาก่อนก็ได้เอามาลาขอบใจด้วยฮั่น
ขอบใจ
นี่ให้แบบให้มาลาเด้อ ขอบใจนะนี่ โอเคเอาคุณนะ โอเคนี่ต้องแบบนี้ นะสาวน้อย โอเค เก่งเก่งเก่ง
กันอยู่ที่บ้านปักเทียว เมืองในแขวงไชยบุรีขึ้นเมืองของซ่าเลยนะเดี๋ยวนี้นะ อย่างที่ยังเมืองไชยบุรีที่ เมืองไชยบุรี ยังไงบ้านชนเผ่าม้ง เดี๋ยวนี้นั้นก็เราก็มาพบกันเป็นบรรยากาศยามแลงกันแล้วพี่ได้ไง แต่ว่าบรรยากาศนี่คือตอนเช้าอยู่เพราะว่าเป็นฤดูฝนมื้อนี้ฝนตกหมดมื้อ
โอ้หิวน้ำมาแล้วผม
บรรยากาศในหมู่บ้านชนเผ่าม้งก็ประมาณนี้เลย
So beautiful งามขนาดเลย หมู่บ้านงามน้องๆก็น่ารัก ของอยู่ของกิ กิน น้องมาลาเป็นคนออกตลาดมาเนี่ย
อยู่นี้ไปฮอดพุ่นก็ประมาณ3โมงเนาะ
แม่นประมาณ
3โมง 4โมง
น่าจะประมาณ ฮะกินเนาะ แล้วก็เอาผักกาดขาว
เออ
กาดขาวนี่เอาหัวเดียวหัวใหญ่นี่
<laughs>
เฮ็ดนี่ไข่แม่ขายแบบใด
ไม่ค่ายนะ ไม่ค่ายก็อันนั้น
แบบเจ้าขายค่อยเหมือนนั้นน่ะ
เออเออ
จะถุงสี่ถุงเท่าไหร่
สี่ถุงแล้วก็ห้าถุง40
เอาห้าถุง
เออ
อันนี้มัด5,000มัด10บอกตัวนี้
แม่น5,000ได้ไปซ้อม
อันนี้ก็10
เออเออ
โอ้โหผักสดๆเขียวๆงามๆเลยพี่น้อง
เจลนี่
เฮาสิเตรียม
จุ่มน่ะ
โดยแม่ละเฮ็ดเสส่วนกินเลย
สิสวน
เขาเซ็ตเสส่วนกินเด้อมื้อนี้ใส่ตัวอันยกโป้อยู่ใส่ โอเคเอาตัวยกโป้นี่ เอาเส้นนั่นร่อนได้
โดย ไม่ได้ลูก
เอาสองแผ่น
คันซ้ำอันละสาวกูลูก
โดยเอาสองแผ่นพอเลย
โดย
มันสิกินบ่ไหว เอาไปเมื่อกันซื่อๆนะ
เออเออ เอาเส้นมันเปียกมาเออจะคงลูก
เอาเส้น
หรือเอาเส้นนี่
ร่อนเปียก บ่เอาเส้นร่อนเอาถุงหนึ่งบ่ถุงหนึ่งพอละ
เออเออ
เฮ็ดหม้อเดียวอ่ะ ถ้าเฮ็ดหม้อเดียวเอาถุงเดียวพอ
แต่คนไล่ก็
แล้ว
คนไล่กับบ่พอลูกเออ
เอาสอง เอาสองก่อน
อันนี้ไร10,000กีบเด้อไม่ค่อยสิส่งเด้อ อันนี้มันจะเป็น เส้นสาม เส้นสามตัวนี้เส้น44เนาะ
เอาตัวนี้ แบบ44
อันนี้30
30 4เป็น74แม่นบ่34บวก3แม่นบ่30บวก30เป็น63 6 64 64
64
เอาไล่คักแน่ดู
ที่เจ้าซื้อมันที่เจ้าไป ก็จะไปซื้อไม้ไปฟ้าส้ม
จะไปซื้อน้องไม้เนาะ เดี๋ยวถ้าไปพร้อมกัน
เดี๋ยวไปนำกันเนาะ
ออกไปห้างแล้วไปพ้นเลย
บวกให้สาม
ไปบ้านนั่นปากเที่ยวพี่น้องบ้านที่อันของน้องอัน น้องๆนักเรียนที่อันอยู่ร่วมกัน เศร้าไป <laughs> หลังคา
โอ้
เออ
อันนั้นน่ะ บ่อนนั้นก็เจ้ามาอันเข้าโรงเรียนน่ะ
อืม
หลายๆคนน่าจะเคยรู้อยู่เนาะบางคนเคยไปเล่นแต่ว่าไปเทื่อเดียวแล้วก็บ่ไปอีกเลยเดี๋ยวเทื่อนี้ไปเทื่อที่สอง เป็นบ้านของปู่ของย่าน้องมาลานั่นเอง น้องมาลาพ่อน้องมาลาก็มาแต่ปากเที่ยวพุ่น เท่าไหร่ งง
164,000
164เนาะ โอเค
พอแล้วบ่ลูก
โดยพอละ
หลายคนเนาะ
โดย เขาแถมให้ได้ แถมผักบุ้งก็ได้
แถมสองอย่าง
<laughs> ให้สองอย่างเลยโอ้ใจดี
เอาจากนั้นมาหาแม่เด้เนาะ
ขอบใจหลายๆ 560,000 กีบ
มีซ้ำโทรมา
นักบ่ ถือก่อนให้ไอ้เพิ่นตรงหิ้ว ถือไว้ก่อนเด้ออย่าเฝ้าวางพื้นมันสิเปื้อน
ยัง
หิ้วไว้ก่อนอดทนไว้ฝากเนี่ยมาละ
มั่ง
มักมังกร
เอาจากโล
แก้วมังกร
โลเท่าไหร่
มังคุดโลเท่าใด
พูดว่า50
มาซื้อผักซื้อมี่
อันยังละซื้อเออได้ป่ะ
บอกคนนี้เอ้ยเจ้าบ่เนี่ย
อันนี้นะคือเอ้ย
เออคือกันป่ะ บ่แท้
น้องสาว
เต้
เอ้ยช่วยก่อน
เออค่อยคิดว่าเจ้าเป็นน้อง เท่าไหร่ไม่อยาก
75
75พันเอตู่5,000ไปนำ ดีป่ะ
เขาเป็นเอ้ย
จะเป็นเรื่อยเนาะ
5 ปี
โอ้โหตั้ง5 ปีพูเจ้ายังงามอยู่เนาะ
เออแม่นแล้วขอบใจ
เราก็งามคือกันแต่ว่าเจ้างามกว่า
เออ
ไปทางไหนจ๊ะ
ที่พวกเจ้า ค่อยไปได้แต่ส่วนยังบ่มาซื้อซอยงามนี่ให้เจ้าเลยเลย
จักเลยซื้อพักอยู่หันก็เลยเอาอยู่หันเลย
เราก็ได้เราไปมาให้รถดี
ไปสนับสนุนซื้อรถดีต้อยสัตว์ นี่เนาะเรียกว่าลังไก่
ไปเข้าไปเบิ่ง
<laughs>
ไปเบิ่ง
คิดฮอดวะคิดฮอดกันแล้วกอดกัน น้องมาลาไปกอดแม่ย่าแล้ว
ให้แล้ว
นี่แหละหมู่บ้านเขาเจ้ากะ
โอ้คักเลยเนาะ
มีแต่คนม้งนะเห็นไหม หมู่บ้านม้งพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้นั้นเรามาพบกันอยู่ที่บ้านปักเทียว
บรรยากาศดี
เมืองและแขวงไชยบุรีขึ้นเมืองของซาเลยนะเดี๋ยวนี้นะ ยังติยังเมืองไชยบุรีอยู่ติ
จังหวะเมืองไชยบุรีติ
เมืองไชยบุรี ยังไงบ้านชนเผ่าม้ง เดี๋ยวนี้นั้นก็เราก็มาพบกันเป็นบรรยากาศยามแลงกันแล้วพี่ได้ไง แต่ว่าบรรยากาศนี่คือตอนเช้าอยู่เพราะว่าเป็นฤดูฝนมื้อนี้ฝนตกหมดมื้อ
โอ้หิวน้ำมาแล้วผม
บรรยากาศในหมู่บ้านชนเผ่าม้งก็ประมาณนี้เลย
So beautiful งามขนาดเลย หมู่บ้านงามน้องๆก็น่าฮัก
บ้านมีผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยนี่ถือว่าเป็นบ้านอบอุ่นได้จังซี่นะเนาะ
อืม
ทางข้างก็จะเป็นในสวนธรรมชาติพี่ได้ไง
เป็นหิวน้ำมาแต่ไสฮะ เจ้าหิวยังวะ หิวน้ำเถอะ น้ำปะ โอ้น้ำอย่างคือเป็นอันนี้ มีอันใบไม้หล่นลงไปอยู่ในฮะ
อืม
เสื้อมันฟังหน่อย สบายดีไหมเท่า
เออ
อยู่เฮือนเลี้ยงหลานเจ้าเนาะ
อืม นั่นแหละ
เขาเอาหลานให้เลี้ยง <laughs> เอาเงินพอผู้
เอาไปก็น่าไป
เพราะแต่อันนี้ยังไงหลานเจ้าบ่นี่กะ
อันนั้นละ แม่ แม่ซึ่งคนนั้นซึ่ง กับคนนี้
ผู้หญิงเนี่ย
อืม เออแม่เนี่ยผู้ชายคนแม่โอ้ย
อ๋อนี่แม่ขาวอันนี้ ไปหมอนไปหมอน
มาอะไรตีละ
ผู้ชายคนนี้เนาะ
ผู้หญิง
อ่ะผู้หญิง โอ้ก็เรียกผู้ชายเถอะ
แม่ผู้ชาย
อากู
เนี่ย
เดี๋ยวนี้เราตาดีแล้ว
โยโย่
Ê, giờ nó chúng nó phải cả chúng nó phải nhà
พ่อ
đâu là lo na tới.
พ่อมาลาเป็นไอ้กกบ่
อืม
แต่
ไอ้กู
เออเป็นไอ้กก
อืม
เออเรากับคนอยู่นี่ไงอยู่นี่เกิดอยู่นี่เนาะเราเนาะพ่อเจ้าเนาะ
บ่แม่นเกิดอยู่นี่ติ
เกิดอยู่ไส
โอ้โห
Phải nè.
หาอีอ่ะเด็กอยู่เราเราตื่น
Có ýอยู่พอต่อยพอที่ตรงปันตรง
อยู่บ้านเก้าพุทธ
โอ้
อืมบ้านเก่าละ
ไปพูว่า
เออแล้ว
บ้านเก่า
ไปมาล้อมไป
เราย้ายมาอยู่นี่
เออ
ป้าดเด็กน้อยเข้ามาหลาย
ก็พามาอยู่นี่
เบิ่งน้องคนนี้นะฟาร์มคือฝรั่งเลยเนี่ย
เคยฟันเลย
เออขาวๆ
แล้วไปลังน้อง
เออไปนั่งนอน
น้องมาลาชวนไปตลาดบ่ซับ
ไปตลาดเฮ็ดหยัง
ตลาดทางหน้านี่เขาขายหมักเต้าหมักแตงอยู่หั่น แล้วกับเพื่อนเราสองคนที่อยู่นี่นะก็เจ้าก็ไปพุทธเนาะซับ
อาจ้า
อันน้องอ่ะเนี่ยอันน้องอ่ะบ่ควรโลดเตียว
น้องปลาให้อีกแล้วบ่จ้าฮะ
ไอ้ <chuckles>
เออคิดฮอดเด้เนาะบ่ได้เจอกันโดน พอความรู้สึกคล้ายๆคือกันกับอันพาคนที่อันห่างหายกันโดนมาอันเจอหน้าเจอตากันเนาะ ความรู้สึกของบ่เพิ่นคล้ายๆคือกันเพิ่นเลย
นะ
คล้ายๆผู้เจ้าพลัดพรากจากกันมาโดนแล้วนะ เพิ่นพามาเล่นเนาะ
เราไปได้ดีเหรอ ได้หรอ
น้องมาลาคนนี้ปะ
เอออย่างนี้คนนึง
จิ ยังอีกคนนึงคนนึงเป็นเอื้อยหรือเป็นน้อง
เป็นน้อง
เป็นน้องแต่
เออน้อง
เขาเจ้าเฮียนห้องใดแล้วนี่
โอเคแล้ว เราเรียนมหนึ่ง
เฮียนมหนึ่ง
เอาหน้าเอาตามาเบิ่งดู
ปีกายนี้ปีกายนี้ปะปีกายนี้เราไปมหนึ่ง
เออ
แสดงว่าเจ้าเคยเห็นไอ้ปะ
เคย
เคยเห็นเนาะไอ้ก็เคยไปเล่นน้ำสิเจ้าเถอะเนาะ
เออตอนจะถ่ายรูปลงเฟซแล้วค่อยก็แคบเลย
เออ เออจื้อได้อยู่เนาะ จื้อไอ้ได้อยู่ปะ
ได้
เออนี่น้องคนนี้เด้อยู่โรงเรียนนะเด้ โอ้เรียวแม่นผู้ใดซะดอก
ตั้งเสียแล้ว น้องมาอย่าได้ไปได้กินต้องกันเด้อฮะ
ล่ะ ฝนมาโต
ก็หนึ่งหน่อ
อืม
นอเตาหม้อ <laughs> นอเตามาlà giờ đâyอยู่น่ะ
ก็แล้วล่ะ
เออ เอออย่าแน่รัวแล้วเลยอ่ะจะรัวแล้วเนี่ย
เอาเด้อ ซื้อขนมต้อยเด้อมาขายขนม
บ่แม่นมาค่ะ
<laughs>
มาเขาละละ เขาฟรี
อืม มาแจกเด้อบ่ยอก
ฟรีโอ้ย
มาเล่นมาเที่ยว เด็กน้อยหลายเนาะบ้านเจ้าเนาะ
อืม chống sao lúc đó nó mà mẹ chống khắp lờ.
Chuyện mẹ giờ chống chống béo rồi mẹ em cảm thấy ta là mẹ giống té tan chết chết to mà ôi gì nhỏ lên là hai lú rồi
สบายดีเด้อสบายดี หมดทุกคนวันนี้พบกับ
nó thế tôi cho lấy tiền nhỏ nó
น้องซานและบ่าวเผินอีกแล้ว
Là mới có
เอา ทิ
tôi chỉ lo là ở
มใส่ขยะให้แหละอยู่ที่ไหนขยะ
มื้อนี้มาลิ้นอยู่ที่ บ้านปากเขียว กำลังแจกขนมเด็กๆบ้านนี้มีเด็กน้อยหลาย
อ๋อขนมบ่เพิ่น บ่ได้มาหลายปานใด
ได้โอเคตาเลียว ที่เธอหน่อยที่โอเคตาเลียวชวนนึกชวนหมออันนี้ยังไม่เราเจอที่เด็กจึงที่ตาเลียว
ให้คนละสองถุงเลย
เออ
เอาให้เฮ้ยผู้ใหญ่ก่อนเนาะ
เดี๋ยว
เอาขนมมา
เนี่ยเขาเนี่ยว่าจะเจ้าเฮาเจลาชนเนี่ยก็ไอ้
อันนี้
เราอายอ๋อนี่
เออบ่ต้องอาย อายเคยเห็นกันอยู่
เอาแกเหนียวยังไง
อาย เอาให้มาลาก่อนก็ได้เอามาลาขอบใจด้วยฮั่น
ขอบใจ
นี่ให้แต่ได้มาลาเด้อ ขอบใจนะนี่ โอเคเอาคุณครับ โอเคนี่ต้องแบบนี้ นะสาวน้อย
ขอบใจอ่ะ
โอเค เก่งเก่งเก่ง
ไม่อยากให้เปิ้ลหัว
ฮะ
เราเอาขึ้นมาแล้วที่เราจะบอกโชว์ที่เจ้าเข้าใจเนาะ อย่าว่าสวยอย่าว่าสวยไปข้างนอกเราเองเพื่อต่อไปเต้เหรอเจ๊ให้เพื่อไปเต้ตามดีเจ๊สวยที่มันถอดขาอย่าว่าสวยที่เจ้า
อ่ะ
เอาแบบว่าเจ้าเนี่ย
โอเค
เจอถูก ไอ้นั่นติดตามเหรอ
เอาให้อันผู้น้อยได้ ผู้น้อย
ปันมันไม่ตัว
เอามาละเอาให้น้องน้อยเลย
ไปปันมันมันหนึ่งตัวหอยปันมันมันหนึ่งตัวไอ้มันหนึ่งตัวเนี่ยแค่เป๊ะอ๋อไอ้ปันมัน
เอาให้แม่ย่าเจ้าได้
เอ้ย
เอาให้อันญาติพี่น้องเจ้าได้ ไป ตลาด
ไปตลาด
ไปตลาดแล้วจะมา
ไป ไปไหน
ไปต้องการไป
ไป เอาไปยังไงไปยังไง แต่คนบอกเขาต้องไปใหญ่อยู่คนตลาดน่ะ
บ้านของ